ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้รวบตัวคนร้ายที่งัดห้องนักศึกษาตามหอพักในตัวเมืองอุบลราชธานีขโมยโน้ตบุ๊กนำไปขายเครื่องละ 2,000 ถึง 3,000 บาทโดยนำเงินไปเที่ยวเตร่และซื้อยาบ้า พันตำรวจโทธิติพัฒน์ อุณเวชวานิชรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีกำลังสอบปากคำผู้ต้องหา2รายคือนายจรินทร์เมฆบุตรอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 2/3 ถนนวิบูลธรรมตำบลวารินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีขโมยโน้ตบุ๊กและทรัพย์สินตามหอพักในตัวเมืองอุบลราชธานีและนายสุรชัยศรีวัฒนานนท์อายุ 42 ปีอยู่บ้านเลขที่ 147 ตำบลวารินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีผู้ต้องหารับซื้อของโจรพร้อมด้วยของกลางโน้ตบุ๊กจำนวน 5 เครื่องหินเจีย 2 เครื่อง นายจรินรับสารภาพว่าในช่วงกลางคืนตนจะขับรถจักรยานยนต์ออกตระเวนตามหอพักต่างๆในตัวเมืองอุบลราชธานีโดยการใช้หินเจียตัดกุญแจล็อกห้องด้านนอกออกแล้วใช้กุญแจผีเปิดประตูห้องพักนักศึกษาซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเพื่อขโมยทรัพย์สินโดยเฉพาะโน้ตบุ๊กจากนั้นจะนำมาขายให้กับคนที่รู้จักในราคาถูกล่าสุดนำโน้ตบุ๊กมาขายให้กับนายสุรชัยศรีวัฒนานนท์ในราคาเครื่องละ 2-3,000 บาทเพื่อหาเงินซื้อยาบ้ามาเสพและเที่ยวเตร่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจปัสสาวะนายจรินพบว่ามีสารเสพติดจึงตั้งข้อกล่าวหาว่าลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการหลบหนีจับกุมเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้าโดยผิดกฎหมาย ด้านนายสุรชัยศรีวัฒนานนท์ผู้ต้องหารับซื้อของโจรให้การว่าตนมีอาชีพเปิดร้านขายของชำภายในหมู่บ้านและได้รับซื้อโน้ตบุ๊กจากนายจรินจริงเพื่อนำมาให้ลูกหลานได้ใช้และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปขายแต่ยังไม่ทันได้ขายก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับได้เสียก่อนโดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อกล่าวหาว่ารับซื้อของโจรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับประชาชนที่โดนคนร้ายขโมยโน้ตบุ๊กสามารถเดินทางมาติดต่อขอความประสงค์ตรวจสอบโน้ตบุ๊กได้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีหรือมีเบาะแสของคนร้ายสามารถติดต่อได้ที่ 191